พัด ซะมาแม่นแฮงแท้วะ สำพอดอกคนเบิดบ้านเขาแห่กันไป อืมบ่น่าเชื่อ
จมอีหยังก็เยะนี่
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เอ้า เอื้อยบ่ได้จ่มเดะนี่พาว มันเป็นเรื่องราวดีๆสิมาเว้าให้มึงฟังนี่ล่ะ
สิเว้าอีหยังให้ข่อยฟัง
เอื้อยไปดูดวงมา หมอดูเพิ่นละทัก ว่าเอื้อยสิรวยภายในมื้อนี้ มึงเชื่อบ่ ตอนนี้นั่นเอื้อยรวยแล้ว
เอ้ย อีหลีบ่ไอ้ฝน จะเว้าอีหลีบ่นี่
ก็อีหลีหั้นแหล้ว บ่เชื่อก็ต้องเชื่อได้ เอื้อยไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่ กลับมามื้อนี้เอื้อยถูกเลข สามโตตรง
อุ้ย อีหลีบ่ไอ้ฝน ปาดคือสิแม่นคักแท้ หมอดูซื่ออีหยังล่ะ
เลาชื่อพ่อใหญ่มี นี่สำนักเลาอยู่ไกลไกลบ้านเรานี่ล่ะ ซี้นั่นซี้นี่อิหยังเอื้อยน่ะก็ถูกเบิดให้โตเด็ดยังถูกเลย เอื้อยแนะนำเลยเด้อพาวถ้ามึงสิไปดูหมอดูดวงนั่นไปหาเลานี่ล่ะ มึงนั่นแฮ่งบ่ทันมีผัวอยู่ไปเบิ่งแหน่เรื่องเนื้อคู่นั่น ถ้ามันได้ผัวนำเขา
เออ แม่นตัวละเอื้อยข่อยบ่ทันมีผัวอยู่ ไปหามึงซะบ่ล่ะ
เออไปเบิ่งไว้แหน่ หมอดูแม่นแม่นแนวนี่ โดนโดนใด มันสิมีมาตั้งอยู่สำนักบ้านเรา ไปเบิ่งไว้เด้อบ่เทื่อเอื้อยได้ค่าดงค่าดองนำเขาแหน่
อุ้ยคันจั่นข่อยสิฝากไปเมืองเลยไอ้ฝนข่อยนี่อยากได้ผัวจนตัวสั่นแล้ว
อืมเอ้าแล้วมึงเป็นอิหยังนี่สั่นมึงก็สั่นแต่โตติล่ะอย่าสิไปสั่นแนวอื่นนำหึยังบ่ทันมีผัวอยู่ ไปฟ้าวไปเบิ่ง เทื่อมันได้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มาเว้าให้เอื้อยฟังนำ เดี๋ยวเราสิบ่อยู่กับปานนั้นคิวแฮ่งยาวอยู่
ได้ได้ไอ้ฝน เดี๋ยวข่อยฝากไปหาหมอดูกันเด้อ เพื่อข่อยสิได้มีผัวนำเขา
อืมโอเค
อุ้ยพี่อ้าย พี่อ้ายพี่อ้าย
เอ้า
พ่อเจ้าพอดีข่อยมีเรื่องสิเว้าให้ฟัง ว่างหันนี่ข่อยไปเมืองดวงกับพ่อใหญ่มีมา อุ้ยเราบอกว่าข่อยสิได้ผัวได้ผัวเป็นคนต่างชาติพุ่นเด้พี่อ้าย
อุ้ย
เออ อุ้ยแล้วว่าข่อยสิได้บินไปต่างประเทศไปไสดีเอาผัวสิงคโปร์
อือ
ผัวฝรั่งเศส
อือ
ผัวพม่าอุ้ยบ่แม่นล่ะ
โว้ยไปหอดพม่าพนมก็ได้
เออหรือสิได้ผัวลาววะ ผัวกัมพูชา มันก็แหละ
เอ้ามึงสิได้ผัวต่างชาติหมอดูเขาว่าจังซั่นบ่พาว ห่วย ว่าแม่น แม่นมึงสิได้อันจำผีพุ่นบ่
อีหลีเด้อพี่อ้ายไปเมืองดวงมาเขาบอกว่าข่อยสิได้ผัวต่างประเทศ ข่อยว่าว่าแม่นสิได้ไปโซนอเมริกันพุ่นบ่คันซ้ำพี่อุ้ยตายแล้ว อุ้ยข่อยอยากได้ผัวอุ้ยข่อยดีใจแฮงพี่อ้ายข่อยสิได้ผัวฝรั่ง
มึงสิได้ผัวต่างชาติ เอ๊ะ อ้ายว่ามันขะแม่งขะแม่งเด้พาว มึงไปเบิ่งกับหมอดูใด
เอ้า ข่อยก็บอกเจ้าละเด้ว่าข่อยไปเมืองกับพ่อใหญ่มีมา เราเน้นเลยเด้ว่าข่อยสิได้ผัวต่างชาติ ข่อยสิได้ผัวต่างชาติ พี่เขย
ว้าย พ่อใหญ่มี หมอดูบ้านเฮา เลาอยู่บ้านนอกบ่แม่นบ่
เอ้า ถึงเราสิอยู่บ้านนอกแต่เราก็เมืองแม่นได้พี่อ้าย นี่ไอ้ฝนนั่นเราไปเมืองมา เราบอกว่าไอ้ฝนสิรวย เห็นบ่ล่ะมื้อนี้ไอ้ฝนถูกสามโตตรงพุ่นเด้พี่อ้าย
โอ้ย <laughs> โอ้ย ซุมปัญญาอ่อน เฮ้ย ซุมสูนี่งมงายอีเนาะ เอื้อยมึงถืกสามตัวตรง ถืกอยู่ไสอ้ายคือบ่เห็นเงิน สูถืกพ่อใหญ่มีตั๋วแล้ว
ตัว ตัวแนวใด ฮะเจ้าคือว่าจังซั่น
เอ้าก็ตั๋วนั่นแหล้วพ่อใหญ่มีเลาอยู่บ้านนอก เลาเป็นหมอดูอีสาน เลาสิคิ้วไปฮอดต่างประเทศพุ่นน่ะบ่ฮอดอเมริกงอเมริกา ว้าย ซุมสูน่ะถืกตั๋วแล้ว
เอ้า คันซั่นพี่อ้ายเจ้าบอกเหตุผลมาเมื่อเป็นหยังเจ้าคือว่าพ่อใหญ่มีเลาตั๋ว ทั้งๆที่เรากับเมืองคนอื่นแม่นซุคน
ก็สิตั๋วนั่นตั๋ว พ่อใหญ่มีนั่น ความหมายของเลาน่ะเลาบอกว่ามึงน่ะ สิได้ผัวน่ะชาติหน้า บ่แม่นชาตินี้ ที่เลาบอกว่าต่างประเทศน่ะมันบ่แม่น
เลย อีหลีบ่พี่อ้าย โอ้ย
เออชาติหน้าพุ่นมึงจั่งสิได้ผัว ว้ายอีโง่โง่ทั้งน้องโง่ทั้งเอื้อย เฮ้ย ซุมสูนี่
โอ้ยอีหลีบ่พี่อ้าย โอ้ย สานาคุณหมอว่าจังสิมีผัว ข่อยก็สิมีผัวล่ะสานี่พี่อ้าย
งมงะ บ่ได้ดอกมึงอะ
ว้ายข่อยอยากมีผัวนั่นเด้ข่อยอยากมีผัว